รอรถบัสนะคะ รอรถบัส ดูป้ายรถเมล์ก่อน ห้าโมง อ๋อ ห้าโมง สามโมง สามโมงสี่สิบห้านะคะ อีกสิบนาทีเนาะ อีกสิบนาที มาดูอันนี้ของที่ไหนนะ เดี๋ยวถ้ามีของที่ ที่ไปลงอีซูซุเดี๋ยวหนูก็จะไปลงทางอีซูซุ แถวบ้านหนู ไอ้กี่แถวบ้านก็มีอยู่แค่นี้นะคะ เล็กๆ นิดๆ มีร้านขายยานะ มี ร้าน เอ่อ โอดาคิวนะคะ เขาเรียกว่าซุปเปอร์นะ ซุปเปอร์ ไปค่ะ เดี๋ยวหนู แต่ก็ช่วงรอรถ บัสเนาะ เดี๋ยว พาไปลุย ที่ร้านขายยาดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ราคาก็จะถูกนะพี่ๆนะ ごめんなさい อืม ตั้งแต่ มีหมดเลยนะ มีหมดเลย ยิ่งแถวแบบชินจูกุ อุเอโนะ โอ้ย ของถูกนะคะ เพราะว่าเขาต้องแข่งขันกันเนาะพี่ๆเนาะ ที่บ้านเราฮิตกันที่สุดนะคะ นี่ก็โซนพวกเครื่องสำอางนะ ทั้งซ้ายทั้งขวา นี่ก็จะเป็น สีย้อมผมนะคะ ถ้าหนูจะย้อมหนูจะชอบใช้ที่แบบเป็นฟองอะ ไอ้ย้อมเองนะ อันนั้นจะสวยกว่า แล้วก็โซนเครื่องสำอางก็จะมีของ Indicate Case นะคะ แล้วก็ของมีเดียเนาะ มีของอะไรด้วย กิฟูด้วยนะคะ มีเยอะแยะเลย ที่โน้ตหน้า อีกฝั่งหนึ่งก็มี อ่า นี่ไงของ Maybelline นะ นี่ของ Shiseido นะคะ เขาของเคาน์เตอร์แบรนด์ก็มี อ้าว รถบัสมาพอดีเลยนะ ไปค่ะ go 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 นะ มาซื้อนมให้เจ้าแสบค่ะ ซื้อยาสีฟันด้วยนะคะ มียาสีฟัน แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อนมนะคะ แวะซื้อนม นมหนึ่งกล่อง เพราะเมื่อวานซื้อไปแล้ว แล้วก็ซื้อเผื่อไปเลยนะพี่ๆเนาะ ขนมเต็มบ้านแล้ว ไม่ซื้อ <laughs> อ้าเจ้าแสบชอบกิน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ คล้ายๆชิปเนาะ potato chip ข้างล่างรสอะไร อุซิชิโอะ รสสาหร่าย แม่ก็ชอบ นี่ เอาสาหร่ายให้แม่กับเจ้าแสบ นี่นะคะ เจ้าแสบก็ชอบ อืม ช่วงนี้ก็เซลล์ เอ่อ เซลล์เยอะมากๆเลยนะคะ อืม เจอละ ซื้อ เยลลี่ ไว้ให้เจ้าแสบ